ไม่มีใครเบอร์หลังเหมือนผมเลยเหรอ
เออยังไงอะทำไม่เป็นอะ
ว้ายเบลอะไรอะพี่ทำเป็นน่ะเฮ้ย
ฝากเนื้อฝากตัวชาวอเจ้าด้วยนะคะ
อ๋อ
เราจะเริ่มเป็นตัวละครที่มีอายุกันขึ้น
ไม่ถอนหายใจอ่ะ
ไม่อยากเป็นป้าฉันไม่อยากเป็น
โอ้ยไม่กลัวหรอกเป็นอยู่แล้ว
เราเล่นละครกันไม่ได้แล้วอ่ะมันจริงเกินไปแล้ว
เราจะโลสำเภาให้คนดูดูหลังจากนั้นไปอ่ะ
เบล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 ใจเย็นเบล
คุณพี่
เดี๋ยวคนเห็น
ยิ่งกว่านี้ก็ได้นะเจ้าค่ะ
พบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาส
ดีใจมากๆนะคะเพราะวันนี้ได้เจอหน้าเจอตานะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะ
สสวัสดี
ทุกคนนะคะ
นะครับสวัสดี
รอวันพบเจอ รอวันพบเธอ